กันด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมใน Peem books เป็นครั้งแรกครับ วันนี้จะมารีวิวหนังสือ เป็นยี่ห้อ E c l i Plus นะ ชื่อเรื่องว่าโปเมเทโปเมเทสตี้ ใช่แล้วครับโปเมเทสตี้นะ ครับมามาใน เป็นตอนที่สี่นะครับ นะครับ เดี๋ยวจะ ลิงก์ชื่อตอนไว้ให้ ตอนท้ายนะครับ เพราะว่ากล้องมันจะไม่เห็นนะ เดี๋ยวจะลิงก์ไว้ให้เลยนะ แล้วก็ตรงนี้ก็ นี่นะครับเป็น แบบนี้นะครับ ก็ ราคาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับคงจะเห็นกันนะ แล้วก็ ตรงนี้จะรวมทีเด็ดของ เรื่องไว้นะครับว่ามีอะไรบ้าง โอเคนะครับก็ ตัวนี้นะครับ มีอยู่ หนึ่งร้อย สี่สิบหกหน้านะครับ มากกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบหกหน้านะครับแล้วก็ มีหนังสือออกใหม่ก็คือ นี่นะครับ กับกาลินนะ แล้วก็ มีลาฟอร่า อันนี้นะครับเป็นลาฟอร่า อันนี้เนาะ ก็เรื่องโปเม่ก็เป็นกุ๊กเวทมนต์นะครับกุ๊ก กุ๊กพิเศษคือในตอนนี้คือ มีกุ๊กชื่อว่า ออริซ่านะครับมาเราจะมาแนะนำตัวละครกัน ออริซ่านะ ก็วันนี้ก็ขอจบเพราะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า วันนี้จะรีวิวอะไรกันบ้างครับ